หูฟังยี่ห้อ เยส Bowers and Wilkins อันนี้ใครใครใครเป็นคนให้มาอ่ะหนูหนูอ่ะหนูหนูพูดมาสิไอเป็ด
เพื่อนหนูให้มา
มีคนอยู่ในใจบ้างไหม
ตอนนี้เหรอ
มึงคือเล็งใครไว้ไหมมึงเล็งใครไว้ไหมแบบเซียนอะเซียนคนเนี้ยหนูเซียนคนนี้ค่ะคุณพ่ออะไรอย่างเงี้ยมีไหม
อ่า มันเป็นเจ้าของหูฟังอะ แต่ว่า
อ๋อคุณเขาเขาชอบใส่หูฟังอันเดียวกันกับน้องไง
ชอบใส่หูฟังอันเดียวกับน้อง
น่าจะแก๊งเขาน่าจะสีเหลืองเหลือง
แล้วทำไมไม่ซื้อคนละอันน่ะ แล้วมาใส่อันเดียวกันทำไมอ่ะ
แบบเดียวกันแบบเดียวกัน
อ๋อ อ๋อแล้วก็พูดไม่ตรงไม่พูดไม่ถูกโอ้
ไม่ อันนี้เขาให้หนูมาน่ะ
หูฟังยี่ห้อ เยส Bowers and Wilkins อันนี้ใครใครใครเป็นคนให้มาอ่ะหนูหนูอ่ะหนูหนูพูดมาสิไอเป็ด
เพื่อนหนูให้มา
เพื่อน คุณเพื่อนมันให้มา
ใช่
อืม
ผมถามหาคนคุยมัน
ใช่เพื่อนหรือเปล่า
ใช่เพื่อน
ไม่น้องอาจจะบอกว่าคนคุยคือเพื่อนอะไรไง
เฮ้ยใช่เพื่อนหรือเปล่า ฮะใช่เพื่อนหรือเปล่า
มันให้หนูเป็นเพื่อน หนูก็โอเคให้เป็นเพื่อนนะ เป็นเพื่อนก็ได้
มัน
อ่าแสดงว่าใช่คนนี้ชัวร์
มันให้เองเป็น อุ้ยแสดงว่าเองเฮ้ยคือเองพูดอย่างนี้นี่คือเองแบบ คือคนนี้นี่คือแบบ อยู่ในดวงใจแล้วนะ ไม่ต้องคิดมาก ข้าสามารถช่วยเองได้ไหนเองลองพูดมาสิ ว่ามันชื่ออะไร กูคุยกับใครเนี่ย
ชื่อ ชื่ออะไรนะพี่
อ๋อกูนึกออกแล้วชอบใส่หูฟังงี้ไอ้เฮียบาก้า แม่งหนีมาที่เมืองนี้นี่เอง
ใครคือบาก้า
หูฟังอันเดียวกันเลย
เขาอยู่ในแก๊ง Kyosuay อ่ะนะ
แก๊ง Kyosuay
มีไม่กี่คนหรอกคุณที่ชอบใส่หูฟัง
<laughs> ชีพาโบ
ไม่ใช่
เล่น เล่นคนไม่มีกระดูกเลยนะไม่มีกระดูกข้อต่อนะเราเนี่ยฮะ
ไม่ใช่พี่พาโบ แต่คนแก่ก็น่ารักนะ คนแก่ก็มีหัวใจนะ
จริง
ใช่
คนแก่มีลักษณะพิเศษด้วยนะคือทำตัวเป็นเยลลี่ได้ด้วย
ยังไงอะ
นุ่ม ไม่มีข้อต่อ
แล้วเวลาเวลาเข้าโรงพยาบาลแล้วหมอเขาจะเอาอะไรที่ไหนใส่ให้อ่ะ
ต้องฉีดอะดาเมนเทียมเข้าไปก่อนให้มันขึ้นรูป
เออ
อ่ะ จะต่อไหมมีอะไรต่อไหมมาเดี๋ยวจัดให้มา
หนูสงสัยอะดาเมนเทียมคืออะไร
อะดาเมนเทียมมันคือเหล็กเอ็งเคยดูนี่ไหม วูล์ฟเวอรีน
ไม่ดู
วูล์ฟเวอรีนอ่ะวูล์ฟเวอรีนอ่ะเคยรู้จัก X-Men ไหม
อ๋ออ๋ออ๋อรู้จักอ่ะรู้จัก
เออ ไอตัวที่ตอนแรกมันเป็นกระดูกอ่ะ เข้าใจปะ
อ๋อเอาไงอ่ะ
รูดไปขึ้นรูดมากลายเป็นเหล็ก
ลูดไปลูดมากลายเป็นเหล็ก
อ่านั่นแหละ
จากกระดูกกลายเป็นเหล็ก
ถูก
ลูดไปลูดมา
แล้วสามารถยืดหดได้ตามใจนึก
ยืดหดได้ตามใจนึก เอ๊ะ
น่าสนใจไหม
น่าสนใจหนูอยากหนูอยากเห็นนะมันเป็นยังไงอะ
เฮ้ย เฮ้ยอย่าดีกว่าอยากเห็นจริงๆเหรอ
อ้าว
อยากเห็นจริงๆเหรอ
ก็มันดูเหมือนของเล่นเลยมันยืดหดได้ด้วยอะ
ถูก แต่ว่าของพวกเนี้ยมันสั่งได้นะว่าจะยืดหดได้เมื่อไหร่
เอาไว้ทำอะไรอะ
มันเอาไว้ โจมตี
โจมตีทำไออ้าวหนูนึกว่าของเล่น
โจมตีให้เกิดจากอ่าอ่าเองฟังก่อนเองฟังให้จบนะมันเอาไว้โจมตีเพื่อให้เกิดความเจ็บปวด
เอา
และมีความสุขไปในตัว
โจมตีเพื่อให้ มีความเจ็บปวดแล้วมีความสุขไปในตัว เฮ้ยพี่เหมือนเหมือนกระบองที่เราใช้ไงมันก็ยืดหดได้อะ
ถูกถูกถูกลักษณะคล้ายกระบอง
เฮ้ยเฮ้ย ใช่ใช่ยืดหดได้แล้วเวลาแบบ
แล้วแต่ว่ามันจะอยู่กับใคร
ใช่ใช่ใช่ ก็คือถ้าอยู่กับหนูก็คือ เนี่ยพี่พี่พี่โตรับจบ พี่โตก็จะมีความสุขทุกครั้งเลยที่เวลาโดนหนูฟาด
ถามหรือยัง
ถ้ามันอยู่กับเองอ่ะ เองจะใช้มันไม่ได้เว้ย
ทำไมอ่ะ
เพราะเองจะต้องเป็นคนที่ถูกใช้ มันไม่ใช่ใครก็ได้ที่จะใช้ได้นะเว้ยหนู
ทำไมอ่ะไม่ใช่ว่าใช้ได้ทุกคนเหรอ
เอง ให้เองนึกสภาพนะ สมมุติ สมมุตินะสมมุติ
งับ
เองไป โลตัสแมคโครหรืออะไรก็ตามแต่เองรู้จักปีโป้ไหม
รู้จักรู้จัก
ถ้าถ้าเกิดว่าสมมติเอามาแช่เย็นปกติมันจะอร่อยถูกต้องไหม
ใช่ใช่แต่ถ้าแช่ช่องฟิตมันจะยิ่งอร่อย
แต่ ถูกต้อง เพราะฉะนั้นเนี่ยแหละคือเหตุผลยิ่งแข็งยิ่งอร่อย
และสีแดงด้วยนะยิ่งอร่อยเลย
ถูกสีแดงอ่ะยิ่งอร่อยเลย
ใช่ใช่
แล้วบางทีก็อาจจะมีหัวม่วงๆแซมด้วย
มันสีม่วงหนูไม่ค่อยชอบเท่าไหร่หนูชอบสีแดงอะ กับสีขาวสีแดงกับสีขาวคือดี
จริงจริงจริงแต่ส่วนมากจะเป็นสีดำมาสิดำออกม่วง
นั่นมีปีโป้สีดำด้วยเหรอ
ๆมี
รสอะไรอะ
รสเค็ม
เบาเบานะเบา
โอเคโอเคโอเค
เด็กเบานะ
อ้าว อ้าวตกลงเราไม่ได้คุยเรื่องปีโป้กันเหรอ
เป็นเรื่องปีโป้เนี่ยแหละ
อ้าวพี่โต หนูนึกว่าปีโป้มาตลอดเลยตกลงมันคืออะไรอะ
พี่ไม่เกี่ยว
เขารู้ดีคนนี้เขาเขารู้ดีอยู่แล้วพี่โตอะไรเนี่ยเขารู้อยู่แล้วว่าปีโป้ยังไง
พี่บอกหนูดิ
ใช่ใช่ใช่
แล้วปีโป้สีดำมารสอะไรอะ
จริง
รถโคล่ามั้ง
มีด้วยเหรอ
ใช่โคลามีดิ
อ่า
ไม่เคย
มี
คุณเดี๋ยวเดี๋ยวน้องเอารถไปเก็บก่อนนะโอเคไหม
กินเหรอ
โอเคคุณโอเค
บอกอยู่นี่ก่อนโอเคครับ
ฮัลโหลแองจู
ใคร ใครโทรมาว่าไม่มีโทรศัพท์
เก็บแป๊บนึงเดี๋ยวมา
ไงคะแบบพี่พี่พี่ตอมอแล้วเจอกันครับ
เอ็งอ่ะสรุปอ่ะเอ็งพูดมาเลยชื่ออะไรชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อจ้าจ้าไงหนูชื่อจ้าจ้า
ไม่หมายถึงคนที่แบบที่เองแบบอยู่ในใจเองอ่ะชื่ออะไร อยู่แก๊ง Kyosuay ใช่ไหม
ครับ
นัวเนีย
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ขับขับรถตึงๆนะขับรถตึง
เจ็ดเคขับรถตึงๆด้วย ถ้าขับรถตึงที่สุดก็มีแต่พี่พาโบคนเดียว
มันชื่อไอ้บื้อ
คนเฮียอะไรชื่อบื้อปะเนี่ย ถ้าชื่อบี้กูจะไม่ว่าเลย
เอาชื่อบื้ออ่ะ
อ่ะขอมือแป๊บนึง
เอ้า บื้อเฉย
ใช่เขาชื่อบื้อ
เองชอบเขาใช่ไหมอ่ะพูดตรงๆรู้แล้ว ไอ้นี่ชัวร์เลยไอ้ที่มีแฟนเป็นผักไหม
ฮะ
แป๊บนึงนะนึกชื่อก่อนมันชื่ออะไรวะ
ใครคือผักไหม
กะหล่
ไม่ใช่
ำขนมปัง
อ่ะอันนั้นผู้หญิงหรือเปล่า พี่ขนมปังเขาเป็นผู้หญิงเขาเป็นพี่หนูด้วยคนนั้นน่ะ
มันมีใครบ้างอะไหนเองลองไล่ชื่อมาสิ เริ่มจากไล่ชื่อคนที่เองชอบขึ้นมาก่อนเลยคนแรกอะ ว่าแก๊งนี้มีใครบ้างอะ ไหนเองลองพูดชื่อแรกขอเป็นชื่อคนที่เองชอบมา
อ่าหนูจำชื่อเขาไม่ได้อะแต่หนูจำชื่อพ่อเขาได้อะ
พ่อชื่อ
พ่อเขาชื่อฮอปอ่ะ
พ่อชื่อฮอป
ใช่ใช่
อ๋อไอ้นี่อะเดไอ้ แป๊บนึงนะคุณนึกชื่อก่อนไอ้จาคอบ ถูกต้องไหม เงียบไปอย่างนี้ ดูทรงแล้ว ไม่น่าใช่ โนเนียแหละ ใช่ป่ะใช่ป่ะคนไหนโนเนียใช่ป่ะ
คน
โนโนเนียหรือว่าจาคอบ
คนคน คนที่มันทนที่มันเงียบอะนะ
อ๋อจาคอบอะนะ อ๋อมีหน้าล่ะอุ้ยเฮียสีเดียวกันเลยสลิม แป๊บนึงนะ
อยากกลับ สอนอจังเลย
ไปกูก็โดนจับเลยจ้า
โอเค
ตรงนั้นแก๊งอะไรอ่ะ
นั่นตำรวจไม่ใช่เหรอ
ตำรวจ
พี่โดดลงน้ำไป พี่โดดลงน้ำไป
พี่พี่จะยืนเฉยๆพี่จะยืนเฉยๆ
โดดลงน้ำโอเคห้ามพูดนะห้ามพูดนะห้ามพูดนะ
พี่ยืนเฉยๆ โอเค
คุณเมื่อกี้ผมวิ่งไปผมนึกว่าจะเป็นแก๊ง
ครับ
Kyosuay อะคุณแต่ว่าผมเจอตำรวจบ้ากามกอดผู้หญิงอยู่อะแล้วผมก็ถ่ายรูปทันด้วยอะ ว่าผมมือไวไหม
ถ้าไหนไหนคนไหนคนไหน
ตำรวจคนนู้นน่ะออกไปแล้วอะ
ไหนนะบอกจะพาหนูไปเที่ยวให้สะดุดสุดเหวี่ยงไงทำไมอยู่ดีๆเมื่อเลยอะ
อ้าว
ไม่ใช่นี่มันเหลืออีกสิบนาทีไงจริงไหม
อ๋อใช่ใช่ใช่
ใช่ก็ก็ต้องรอรีก่อนไม่งั้นเดี๋ยวก็ต้องกลับมาจริงไหมล่ะ
จริงฮะจริงจริง
ตอนนี้ เค เอส ไม่มีใครอยู่เลยอะ ถ้าไม่มีใครอยู่ผมไม่เชื่อว่าไม่มีคนอยู่
ไปด้วย หนูควรทำยังไง
เรียบร้อยแล้วคุณผมโพสต์เรียกนักข่าวมาแล้ว
ไหน
เรื่องนี้ต้องถึงหูครูอังคณา
อีกแล้วเหรอ
น้าสวัสดีครับ
สวัสดีทีม
สวัสดีครับ
เฮ้ย เราทีมเหมือนกันเลยอะ
เฮ้ย ทีมเหมือนกันเลยเหรอ
เฮ้ยทีมสอง
ทีมสองสวัสดีครับทีมหนึ่ง
ว่าไงวะ สวัสดีสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีครับ นี่ใครครับนี่พี่ของเบ้งสวัสดีครับ
ว่าอันนี้เป็นพี่ชายคนชื่อจาจ้าจาขอบรู้จักปะ
อ๋อ จ้าจ้าผมเคยโดนไล่ปูนอยู่ผมเคยโดนไล่ปูนอยู่
บอกว่าเป็นตัวตึงเลยนะใช่ปะ
ใช่ครับใช่ครับตัวตึงตัวตึงตัวตึง
ตัวตึงเลยตัวตึงเลย
ตัวตึงเลยตัวตึงเลย
ไล่จับ
สวัสดีครับพี่ชาย
ไล่จับทุกคนยกเว้นคนที่ตัวเองชอบ
โอ้โห
จับไม่เคยติด
อ๋อ
หือ
โอ้ย
เวอ
โอ้ย
ร์ เวอร์ จับปูนที่เหลืองๆอ่ะเวอร์
ทำหน้าที่ได้ดีไงแต่เรื่องความรักที่แทบจะไม่มีเลย
เออ
จ้า จ้าจ้า
ค่ะ
เองแบบเองเป็นตำรวจที่ดีนะเองเป็นตำรวจที่เก่งใช่ไหมแต่ทำไม
แล้วน้องสาวกูไปโดนอะไรมาวะเนี่ย
เองไม่มีประสบการณ์เรื่องรักเลยเหรอ
ทำไมอ่ะ
ทำไมแผลมันเลอะมัน
แต่พี่จะช่วยสอนเอาไหม
ขาแข้งโอ้
มีเหรอ จริงเหรอ
ฮะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายด้วย
ไม่เห็น
เอาไหม
เดี๋ยวถ่ายด้วย
ดูดูดู
เขาทำแต่งานอ่ะนะนะต้องติวให้เขาหน่อยนะ
กฎข้อแรกของความรักคืออะไรรู้ไหม คือการบังคับขืนใจ
ฮะ
มึงต้องเดินเข้าไปถามมัน แล้วบอกว่า เฮ้ยมึงคิดอะไรกับกูเปล่า ถ้ามึงไม่คิดอ่ะกูคิดนะมึงต้องคบกับกู
ไหนอ่ะ
มัน มันดีเหรอ
มันดี เคยได้ยินคำว่ารักต้องแลกป่ะ
แต่แต่หนูว่าแลกแบบนี้มันไม่มันไม่ดีเท่าไหร่เลยนะ
เอาเอ็งจะไปรู้ได้ไงอ่ะอีกคนอาจจะมีทรงก็ได้ใครจะไปรู้ใช่ไหมอ่ะ จีบกันแบบเด็กๆอ่ะไอ้เหี้ยเขาวืดกันไปหมดแล้วไอ้หนูหนูจำไว้
วันนี้พี่แบงค์ วันนี้ทำอะไรมาเนี่ย
คนเราอ่ะมันต้องแข็งแกร่ง
อะวันนี้ทำอะไรมาพี่แบงค์
เดี๋ยวจะไปเปลี่ยน
สวัสดีครับ
อ่า เออ
โอ้ย
แต่ว่าเมื่อวานหนูเพิ่งไปคุยกันมา
เจ็บโอ้ย
สุดท้ายคำตอบมันก็คือเพื่อนนะ
โอ้ย
หนูก็
อย่าแล้วอย่าแล้วอย่าแล้วเลือดจะหมดเลือดจะหมดเลือดจะหมด
มัน
แล้วเพิ่งใส่แว่นเนี่ย
มันชัดเจนอยู่แล้วอะ
เอ็งเคยสอบไหม
ตอบอะไรอะ
เอ็งเคยสอบไหมทำข้อสอบอ่ะ
เคยฮะ
เอ็งตอบถูกทุกข้อไหม
ไม่ทุกข้อ
แล้วถ้าข้อที่ผิดเอ็งจะทำไง
ก็ไปดูว่าเราทำอะไรผิดตรงไหนแล้วเราก็มาทบทวนใหม่
ทบทวนแล้วก็มาแก้
ใช่
วันนี้เขาตอบว่าไม่ ไม่ได้แปลว่าเขาไม่ได้คิดอะไร ทำไมอ่ะยอมง่ายๆเหรอแค่คำว่าไม่เนี่ยนะเฮ้ยมึงไม่ได้ชอบเขาจริงแล้วอย่างเงี้ยจริงปะล่ะ เขาบอกว่าเป็นเพื่อนกันนะนะสุดท้ายก็เป็นเพื่อนกัน
เอ่อ มีอะไรกันหรือเปล่าครับ
ว่าไงครับ
เอ่อ จ้ามีอะไรหรือเปล่า
ไม่มี
อันนี้แก๊งอะไรครับเนี่ย
อ๋อไม่มีแก๊งครับเป็น
อ๋อครับ
ครับ
ผมตกใจนึกว่าแก๊ง Kyosuay คืออยากจะบอกว่าจาจ้า
เจ๊เดี๋ยวเดี๋ยวไป
ชอบจาขอบครับ
เดี๋ยวค่อยไป
ฮะ ได้ครับ
ครับ
รถไฟชนกัน
อ้าว
คนคนคน
ฮะคุณ ชิบหายแล้วกูทำอะไรลงไปเนี่ย และอีนี่ก็ไม่เตือนกูเลย
ใครอ่ะ
ผมก็ไม่รู้คุณก็เห็นมันเดินมาเฮียก็นึกว่าแม่งอยู่แก๊ง Kyosuay ไอเด็กเวรนี่แม่งก็ไม่เตือนอะไรกูเลย
เอ้า
หนูกำลังจะ
ตอบเฟซพี่ฮาเดสหน่อย
ตอบอ๋อโอเคโอเค แหมเองก็รู้อยู่แล้วจ้าว่าพี่จะพูดเล่นใช่ไหมล่ะ อย่างนี้อย่าถือโทษกับพี่ปากพี่ไว้ ถ้าเกิดว่าเป็นคนของเองจริงเขาก็ต้องรู้จริงไหมล่ะว่าคนรอบตัวเองมีแต่คนขี้แกล้งอย่าไปคิดเยอะเลยว่ะถ้าเขาคิดเยอะเขาไม่คู่ควรกับเองหรอกแค่นั้นแหละเนาะ โอเคไหมทันไหม
ครับ
เจ้าติ้งก็บา
สวัสดีครับเป็นคนเล่นหน้าข่าวหรือเปล่าครับ
อะไรนะครับผม
มีอยากทำข่าวอะไรหรือเปล่าครับ
คืออย่างนี้ครับ มาไม่ถูกเวลาครับ เดี๋ยวรบกวน รบกวนมาใหม่ตอนคนเสื้อขาวหัวชมพูนั้นเดินออกไปนะครับ
ได้ครับได้ครับ
โอเคครับผมครับขอบคุณครับ
งั้นเดี๋ยวพวกผมมาทำหลังรีนะครับ
ได้เลยครับผม
ครับผม
ครับ
ไม่รู้
อย่าห่วงไม่มีพันธะ
นี่ไง Kyosuay มาแล้ว
โอ้ บายกอดคนที่มาหนูไปแล้วบาย ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ทำงานเก็บเงินไปสู่ขอคุณ คอยเพิ่งยกคุณให้ใคร
อ๋อ
ค่าฟันกันตายมาหลาย ให้นามสกุลผมเป็นของคุณ
ไอ้เหรอครับ
ไม่กลับมานะ
หนูขาด
พี่จะโยนบอมทั้งยี่สิบลูก
โอเคโอเคหนูขาดน้ำอะหนูก็เลยลงน้ำมา
โอเค โอเค
ครับ แป๊บหนึงนะขอคุยธุระก่อน
จ้ามันจะปรึกษาแนวทางแก๊ง
โอ้โห
เออ
นะผมไม่มีเลยต้องน้าแล้ว
ไม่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 ลองลองคุยก่อนไหมลองคุยกับจ้าก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวรอประเทศประเทศหลังประเทศลีก็ได้ครับนะ
ได้ได้ได้
ครับนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวยืนอยู่ตรงนี้แป๊บหนึ่งยืนอยู่ตรงนี้แป๊บหนึ่ง
ได้ครับนะ
คือ
เออ
มันอะเครียด ไอ้จ้ามันมาเครียดมากเลยเว้ยว่าแบบถ้าเกิดว่าสมมติมันแบบมันไม่ได้เป็นตำรวจแล้วอ่ะมันจะ
ฮ่า
ครับครับ
มาทำ วิปเปอร์นะวิปเปอร์นะ
ครับครับนะ
ไอ้คือไอ้หัวชมพูนั่นน่ะมันพยายามที่จะแบบไอ้นี่เว้ยมันจะ ตามจีบไอ้จ้าเว้ย
ใช่เหรอ
คือจ้ามันแบบ มันชอบจาขอบเว้ยเข้าใจปะ
อ่าอ่าอันนี้ผมรู้ผมพอทราบครับนะ
เออ แล้วเสร็จปุ๊บอ่ะไอ้หัวชมพูนั่นก็ทำเป็นแกล้งแบบแกล้งงอนไอ้จ้า
อ่า
เออแล้วไอ้จ้ามันก็แบบไม่ได้สนใจเลยนะคือพอพอไอ้หัวชมพูงอนเสร็จปุ๊บไอ้จ้าโดดลงน้ำเลย
ครับนะ ครับนะ
บอกกูยอมแดกสาหร่ายใต้น้ำดีกว่าต้องไปอยู่กับคนอย่างมึงอะไรประมาณเนี้ยนี่คือความคิดมัน
ครับนะ ครับนะ
ใช่ นั่นแหละเลยอยากช่วยเหลือมันว่าแบบเฮ้ยเออเนี่ยเออ
ได้ครับนะ
จาจ้าโลกก็งานนี้
เองเองช่วยไปบอกจาขอบหน่อยได้ไหมบอกว่า ถ้าตอนนี้ยังไม่มีใจอ่ะตอนหน้าก็ไม่มีใครแล้วนะเว้ยคบคบไปเถอะ
ได้ครับนะได้ครับนะได้ครับนะเดี๋ยวผมรับคำสั่งครับ
โอเค นั่นแหละ ได้เลยฝากฝากฝากประกาศด้วยนะ
ได้ครับนะ
โอเคโอเคขอบคุณมากเดี๋ยวเรียกนักข่าวมาทำข่าวเลย
ได้ครับนะ ได้ครับนะถ้าเป็นคำมาจากน้าผมสิงโตเต็มที่อยู่แล้วครับนะ
ได้เลยได้เลยขอบคุณมาก
ครับ
เอา
สิงโตขอบคุณ
นะครับ
ไม่เอา
มากขอบคุณมาก
ครับนะครับครับนะ
นักข่าว
คุณเดี๋ยวกลับมาเจอกันนะคุณเดี๋ยวกลับมาเจอกันไอ้จ้าเดี๋ยวกลับมาเจอกัน
ไม่ได้ น้าสั่งน้าสั่งพี่ต้องทำอ่ะจ้า
เดี๋ยวกลับมาเจอกันนะจ้าคุณคุณจะไปไหนอะที่รัก
กูไม่เกี่ยวนะจ้า
เอาน้องเป็นไรอ่ะ
อีกแล้ว
ไม่เกี่ยวนะจ้า
บาปอีกแล้วเหรอเฮ้ยเดี๋ยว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 อันนี้จริงเหลือเล่นเนี่ยกูกลัวบาปแล้วเนี่ย
ไอ ไออันนี้เล่นอันนี้เล่น
อ๋ออันนี้เล่นโอเคโอเค
<laughs>
กูเริ่มเสียวแล้ว <laughs> กูกูเริ่มกูเริ่มเสียวกับเด็กตัวนี้แล้วเนี่ย
เราเราจะไม่ไปเที่ยวกันแล้วเหรอ
ไม่ก็เดี๋ยวไปไงก็นี่ไงก็เดี๋ยวเดี๋ยวรอประเทศลีเสร็จปุ๊บก็ได้เที่ยวแล้วจริงไหมใช่ใช่ไหมที่รัก
โอเคโอเครีเสร็จเที่ยวเลยเย่
คุณครับคุณ
ฮะ ฮะ
พามอนไปด้วยได้ไหม อ้าว
หนูเครียด อะไรวะเนี่ย